สวัสดีครับเช้านี้ที่
เอาเป็นปัญหาชาวไปถามเพื่อนว่าช่วยดูรูปนี้ที่เจดีย์เนี่ยหาย
วัดเขาบันไดอิฐนะครับ วันนี้เรา
ไหน
มาวันดีเหลือเกินนะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับ วันนี้เรามาถึงจุดตรงนี้ครับเราจะเห็นไหมครับ
โบสถ์เมียน้อยวิหารเมียหลวงนะ
จะมีวิหารอยู่สองวิหารมีโบสถ์อยู่สองหลังนะครับ หลังทางขวา
เมีย
หลังทางซ้าย หลังทางขวานี่เป็นโบสถ์เมียหลวง
เมียหลวง
หลังทางซ้ายนี่โบสถ์เมียน้อย
อ่า
ก็เป็นเรื่องเล่าว่าในสมัยก่อนนะครับ มีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นเศรษฐีที่รวยมากในเมืองเพชร ก็มีเมียหลวงนะครับ กับเมียน้อยเมียหลวงก็สร้างอยู่ทางด้าน ซ้ายมือของผม ทางขวาก็เมียน้อยสร้างตรงนี้นะครับ
เมียหลวงอยากรู้ว่า
ก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่มีบุตรด้วยกันพยายามสร้างอธิษฐานต่างๆ เพื่อที่จะให้มีบุตรเหตุที่ให้มีโบสถ์หลังนี้ของเมียน้อยเพราะว่าเมียหลวงเนี่ยอนุญาตให้เศรษฐีเนี่ย
อยากรู้ มีเมียน้อย
มีเมียน้อยได้เพื่อจะได้มีทายาทสืบสกุล แต่ก็ไม่มีอีกก็เลยมี
สร้างเจดีย์ไว้ตรงกลาง
เมียหลวงเมียน้อยก็ชักเอ๊ะมีความคิดเมียหลวงมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าเอ๊ะอยากจะรู้เลยอนุญาตให้ไปมีเมียน้อยได้เนี่ยมันไอ้เศรษฐีคุณมันจะรักใครมากกว่ากันวะก็เลย
สร้างเจดีย์ เลยสร้างเจดีย์ไว้ตรงกลาง
สร้าง
เจดีย์ของเศรษฐีอ่ะ
อันนี้ครับสร้าง เจดีย์ไว้ตรงกลางระหว่างโบสถ์เมียหลวงกับเมียน้อย เพื่อพิสูจน์ว่า
เศรษฐีคนเนี้ย
เศรษฐีคนนี้จะรักภรรยาหลวงหรือภรรยาน้อยมากกว่ากัน
รักใครมากกว่า
ก็สังเกตดูคนดูก็เมื่อคนที่ผ่านไปมาก็จะสังเกตดูเอ๊ะยอดเจดีย์นี่
ฮะ บวชพระเนี่ยเมื่อวานก็ใช้บวชแบบนี้
มันเอียงไปทางด้านซ้ายเนี่ย
แต่ข้างใน
เอียงไปด้านซ้ายนี่นะก็เลย
นี้มากกว่าส่วนมาก
มันจะแน่ใจหรือเปล่าก็ สร้างใหม่อีกครั้งหนึ่งสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ตั้งตรงนี้เลยครับพอสังเกตดูทีก็เอียงไปทางซ้ายอีกทีนะครับเพราะฉะนั้นท่านพิจารณาดูว่า
ข้างในเป็นพระเก่าๆนะแต่มันเข้าไม่ได้มันพัง เศรษฐีรักใครมากกว่า
เศรษฐีคนนี้รักใครมากกว่ากันครับ นี่เป็นที่มาของ
โบสถ์เมียน้อยวิหารเมียหลวง
โบสถ์และเจดีย์ตรงนี้ครับ
เน้นเน้น
ครับวันนี้ วัน เสาร์ที่ สิบเก้า นะครับ ที่ วนอุทยานท้าวโกษาหรือเขากะโหลกนะครับ ทริป ท่องเที่ยวทั่วไทย ไปกับแก๊งเพื่อนรู้ใจนะครับ เรามาอยู่กันที่เขากะโหลกครับ ตอนนี้กำลังมาโพสท่าในการที่จะจับ นะครับท่าการโพสด้วยการกระโดดให้เท้าลอยนะครับ โดยดรเดียนะครับนี่ครับจะเป็นคนถ่ายรูปกดชัตเตอร์ ให้ดูเหมือนโดดลอยอยู่กลางอากาศครับ นี่คุณยูน
นายูนนะยูนละ
เอาละครับนี่ก็ ทุกคนมาพยายามที่จะมากระโดดให้ตัวลอยโพสท่านะครับ
ได้ของส้มคนเดียวของน้าส้มคนเดียวดิ
อ่านาส้มคนเดียวครับนาส้ม
เดี๋ยวดิ อ่ะลองคนเดียว
นี่ครับตอนนี้นาส้มก็พยายามจะกระโดดโพสท่าให้สวยที่สุดโดยดรเดีย เป็นคนกดชัตเตอร์
ได้ปะ ได้ ได้อยู่รออยู่รออยู่ เอาใหม่เอาใหม่ป่ะ ได้ป่ะ
ออยายุรยาไม่ยอมครับโพสท่ามองดูแล้วออกมาภาพไม่สวยในการกระโดดครับกระโดดไม่พ้นพื้น นะครับก็ จะโดดอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยผู้ที่กดชัตเตอร์คือดรเดียวันนี้เรามาอยู่กันนะครับที่เขากระโหลกนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สี่โมงครึ่งตอนเย็นนะครับ วันนี้เราจะพักผ่อนนอนหลับกันที่ปราณซีวิวนะครับซึ่งเป็นบ้านพักของรุ่นพี่ของเพื่อนจิมครับพันสามนะครับเขาลดให้เป็นราคาพิเศษสุดเลยนะครับสำหรับเพื่อนจิมและตะกี้เจ้าของ ซีปานซีวิวนะครับก็พาไปเลี้ยงอีกนะครับเป็นเงินทั้งหมดพันสองเข้าห้องหมดแล้วครับ <laughs> พันสองเลี้ยงเป็นการต้อนรับเพื่อนจิมครับนี่ครับเป็นรุ่นพี่ของเพื่อนจิมนะครับเป็นรุ่นพี่เป็นเพื่อนของพี่ชายของเพื่อนจิมครับนะครับเรามาเปิดนะครับรีสอร์ทพักเป็นบ้านพักโอ้โหหรูเลยนะครับอยู่ห่างจากทะเลเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ ในการที่เราเข้าห้องพักวันนี้เราได้รับบุญบารมีจากพี่ชายของเพื่อนจิมและเพื่อนจิมครับวันนี้ครับวันเกิดของอเจ้ายุรยาวันนี้พวกเราในทีมงานแก๊งเพื่อนรู้ใจขอให้ท่านจงมีสิริสวัสดิ์พิพัฒน์ผลประสบสรรพสิ่งมิ่งมงคลและจงดลความดีสี่พรชัยขอให้อายุยืนขวัญดีชีวิมั่นวรรณพันธ์สวยสุดผุดผ่องใสสุขะห่มกายลื่นชื่นใจกายพระให้แข็งลีแข็งแรงดีทุกวี่วันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับนี่ยืนยันนะครับสี่สิบสองปีที่อยู่ด้วยกันความรักยังหวานชื่นอยู่ครับมาสดชื่นมีความสุขมากเป็นความโรแมนติกที่ผมประทับใจมากวันนี้มากับภรรยาครับนี่ครับเขาทำหน้าที่เป็นผบครับบังคับอยู่บนหลังผมเนี่ยนะครับ <laughs> วันนี้ได้ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เดียนะครับมาเป็นคนขับรถโชเฟอร์ผมวันนี้มีความสุขมากครับผบนั่งอยู่บนหลังนี่ครับมีความสุขจริงๆครับ